สวัสดีในเมืองสตูลนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนโซ่วอครับ จะพาเข้าไปเลยในการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ที่โรงเรียนโซ่วอนะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่24 กันยายนพ.ศ. 2564ครับวันนี้ในเมืองสตูลนะครับจะมีการฉีดวัคซีนทั้งหมด 3,000 โดสด้วยกันนะครับที่โรงเรียนโซ่วอครับหรือว่าโรงเรียนสตูลวิทยานะครับที่ในห้องพละนะครับในโรงยิมนะครับไปเข้าไปเลยนะครับ วันนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์สมเด็จพระมหินทราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับ ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์ปัจจุบันของไทยนะครับวันนี้ก็จะจัดการฉีดวัคซีนนะครับ เข็ม1เข็ม2เข็ม3นะครับบางจังหวัดนะครับแต่ว่าสตูลเราวันนี้มีแค่เข็มเดียวนะครับก็คือวัคซีนซิโนแวคนะครับ ผู้ที่มีอายุ18จนถึง59ปีนะครับ วันนี้นะครับจะฉีดกัน2จุดนะครับจุดแรกหลักๆเลยก็คือในเมืองสตูลนะครับที่โรงเรียนสตูลวิทยานะครับแล้วก็ฉีดที่ โรงเรียนตุงว่าวรวิทย์นะครับหรือว่าที่อำเภอตุงว่านะครับแล้วก็มีที่บ้านหน้าท่อนนะครับ ตุงโบลันแล้วก็ บ้านค่อนข้านแล้วก็โรงเรียน ตาศิลาบำรุงราษฎร์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแค่เทียงนะครับ จุดคัดกรองตรงนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,368 นะครับ เหล็กเดียวนะครับชุดคัดกรองแล้วก็ การขัดประวัติส่วนประวัตินะครับเสร็จแล้วนะครับไปเลยในการฉีดยาต่อนะครับ ตรงนี้คือจุดเลอาการนะครับหลังฉีดเสร็จแล้วนะครับว่าเราพบอาการอะไรมั่งนะครับอย่าเพิ่งแคบระบาดนะครับมาเลยอาการตรงนี้กันก่อนนะครับ
ปาวีนาอินทโนและคุณจีรณีเจนะ
ติดโควิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรวมพลังรวมใจกันมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ คิวแรกที่มารับฉีดวันนี้นะครับมาจองคิวตั้งแต่ตี 3 หัวลุงนะครับ อย่ามีคนนะครับติดโควิดชีวิตเปลี่ยนนะครับมันล้างมือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ